ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับบ้านต้อมธนพลแล้วก็บ้านโตโต้ธนเดชนะครับสำหรับไลฟ์สดนะครับเมื่อวานนี้นะครับที่เข้ามาดูไลฟ์กันมากมายนะครับแล้วก็ยังมีน้ำใจนะครับโอนเงินรางวัลมาให้กันทั้งสองบ้านนะครับขอบคุณจากใจสำหรับเราสองคนพี่น้องนะครับแล้วก็อาการป่วยของต้อมนะครับก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเพราะว่าคุณแม่ส่งยา มาจากที่บ้านโป่งนะครับผมก็ทานยาตามเวลาแล้วก็วันนี้มาถ่ายละครรู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเมื่อวานหลังไลฟ์สดอาการแย่เลยครับผมเป็นไข้กลับไปนอนซมเลยครับแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงอาการป่วยของผมด้วยนะครับ แล้วก็ ยังไงแล้วนะครับไลฟ์ครั้งหน้านะฮะถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะส่งข่าวให้แอดมินบอกไปในสองบ้านนะครับแล้วก็เพลงอะไรที่อยากฟังนะครับก็ขอไว้ก็ได้นะครับพิมพ์ไว้ในบ้านก็ได้นะครับเดี๋ยวทางแอดมินจะส่งให้ผมเองหรือส่งให้น้องชายก็ผมสองคนจะได้ทำการบ้านนะครับจะได้ร้องเพลงอย่างที่ทุกคนอยากฟังนะครับเพราะว่าบางเพลงอาจจะไม่เคยร้องอาจจะไม่เคยฟังนะครับพยายามอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับจากเราสองคนพี่น้องยังไงก็ขอบคุณจากใจรักเราสองคนพี่น้องอย่างนี้เป็นนานๆนะครับขอบคุณครับ